สวัสดีค่ะชาวมิถุนนะคะดวงความรักประจำวันที่ 19 ตุลานะ คุณได้พลังงาน 8 ถ้วยกลับหัวนะคะ ของเขาเป็น 8 คทานะคะ ตั้งตรงเป็นเลข 8 ทั้งคู่เลยนะคะ มีโอกาสเป็นไปได้ว่าในส่วนของคนที่มีแฟนแล้วแล้วก็ความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือว่าเลิกลากันไปแล้วเนี่ยตัวคุณมิถุนเองเนี่ยคิดอยากจะกลับไปนะคะ เริ่มต้นใหม่กับคนรักนะคะ ไพ่ของเขา8คทาเป็นไปได้ว่าเขาเองก็อยากจะส่งข้อความถึงคุณ อยากจะพูดคุยกับคุณเหมือนกันนะเพื่อเคลียร์ปัญหาเก่าๆนะคะ คุณสองคนยังมีเคมีที่ตรงกันอยู่ ยังคิดถึงกันอยู่ยังรักกันอยู่นะคะ แล้วก็ไพ่ within the next few months นะคะ ขึ้นมาบอกเราล่วงหน้าว่าในอีกไม่กี่เดือนเนี้ยความสัมพันธ์ที่มันอาจจะมีปัญหาของคุณสองคนเนี่ยนะกระท่อนกระแท่นเนี่ยมันจะสามารถพัฒนาไปได้ มันจะสามารถกลับมาดีเหมือนเดิมได้นะคะ ยังไงลองให้โอกาสกันแล้วก็คุยกันเยอะๆนะคะ ความที่ใจยังตรงกันอยู่เนี่ยมันจะทำให้ความสัมพันธ์ไปต่อได้นะ